เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วกระถางปูน เรียบร้อยแล้วกระถางได้ใบบักใหญ่ มื้ออื่นเฮาก็สิเอาพิมพ์ที่ลงเฮ็ดมื้อนี้ออก จะไปหาสีมาทาตัวบัดนี้ สีมาทา เดี๋ยวถ้ามันแห้งดีๆ เอาไปเอาน้ำฉีด เอาน้ำฉีดมันก็จะเป็นสีขาว
ที่ประชุมที่มันแตก
ฮะ แตกจังไดจะโยมเบิ่งเปียงมันบ่สบาเบาเด้นั่น มันบ่ได้แห้งดี เดี๋ยวมันแห้งดีเดี๋ยวเอาไปฉีดน้ำ บ่มน้ำ บ่มน้ำมันก็จะเป็นสีขาวบัดนี้ เป็นสีขาว นี่มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เห็นบ่นี่ เป็นสีขาวแบบนี้ พิมพ์มัน พิมพ์กับตา พิมพ์ตะกร้าพลาสติกเนี่ยนี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นพิมพ์ตะกร้าพลาสติก หนัก เพราะว่าเขาเฮ็ดหนาเด้ ตัวนี้เฮ็ดหนา เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วเมื่อวานได้สองใบ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะหาสีมาทา เอาสีแบบสีใหม่ก็ได้พี่น้อง สีแบบสีใหม่ สีใหม่เขาเอิ้นสีหยัง สีเม็ดมะค่าบ่ สีเม็ดมะค่าบ่ เอามาทามันก็จะออกแบบสีสัน เพิ่มมูลค่าให้กับกระถาง เอ้า ไปลูบมันบ่นั่น
อิหยัง
ไปลูบเพิ่น
อิหยังวะ
เอ้ย ลูบมันดีๆ นี่มันเนาะ อันนี้เห็ดแตง อันนี้เห็ดแตงขอบพี่น้อง เดี๋ยวให้ปูนก้ามเราต้องเซาะตรงนี้ออกได้นี่ ที่ปูนก้ามเราก็จะได้เซาะไอ้ขอบมัน ใส่พลาสติกเป็นแบบนะคะเนี่ย ตะกร้าพลาสติกเป็นแบบพี่น้อง เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเราก็จะเอาออก ก็แต่งขอบ ร้านแต่งขอบให้ อันนี้จะเป็นอ่าง เฮ็ดเป็นอ่างน้อยก็ได้ เฮ็ดเป็นอ่างอันปลูกบัวปลูกหยังก็ได้ แต่ว่าเฮาเจาะตูดเอาเด้ ถ้าจะเฮ็ดเป็นอ่างเลยก็ต้องใหญ่กว่านี้ เราบ่ต้องเจาะตูด เห็นบ่ ยายบลเอาฝานั่นใส่ไว้ เดี๋ยวเวลาเฮาถอดแบบออก เฮาก็จะเคาะออก พี่น้อง ได้มื้อละสองสามใบนี่ก็พอแล้ว นี่ยายบลเฮ็ดทรงใหม่เด้ นี่ยายบลเฮ็ดทรงใหม่เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดทรงใหม่เฮ็ดจีบบานขึ้นนี่กำลังแห้งแล้วนี่ กำลังแห้ง เฮ็ดจีบหลักมันนี่ เฮ็ดจีบหลักมันนี่บานขึ้น เดี๋ยวมื้ออื่นสิแกะให้เบิ่งดอกพี่น้อง แกะแล้วเฮาก็ต้องมาแต่งอีกเด้ แกะแล้วเฮาก็มาต้องมาแต่งเคลือบพลาสติกอีก นี่ตัวน้อย ตัวพิมพ์ตัวนั่นล่ะพิมพ์ตัวน้อยตัวนั่นล่ะเดี๋ยวยายบลสิไปปลูกผักก่อนพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวมื้ออื่นจังค่อยแกะกันเอ้าอันนี้คือลาวเนาะนี่เนาะ คือลาวเนาะนี่ ยายบลยกมันดูหลายบ่นี่ พิมพ์ตัวนี้บ่ดีปานใดพี่น้องมันหนานี่ มันหนา ตัวบางหัน มันหนาโพด นี่ตัวนี้จะเบิ่งมืออื่นสวย นะคะตัวนี้จะทำเป็นจีบบานขึ้นนะ เห็ดจีบมันบาน จะเอาผักไปปลูกก่อนพี่น้อง ยายบลมาตัวนี้ไว้ มาไว้แล้วบัดนี้มันออกนอบัดนี้พี่น้อง <laughs> มันออกนอก็เสียไปปลูกตัวบัดนี้ จะไปเฮ็ดนานผักก่อนเด้อ บ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกยายบลน่ะบ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกพี่น้อง พาหลานเฮ็ดงอกๆแกงๆกินนี่ล่ะ อีนางนี่กับ ไปอันนั้นมา ไปตลาด ไปโฮม บุญกะนี้ยังก็บุญกฐินเขา โฮมบุญกฐินเขาแล้วก็ อันซื้อขากลับให้ซื้ออันนั้นมานำ ซื้อน้ำ ซื้ออันนั้นมาอันโฮมกฐินทั้งพีอีก ทั้งบ้านโน้นขวาวพี่ บ้านญาติ ทั้งซ่องทั้ง น้ำเอาไปโฮมเขาลงท่าน โอ้ยบุญงานหลายพี่น้องเอ๋ย ยายบลบ่ไปก็ให้หลานไปแทน แต่ว่าวันที่6สิไปแห่น้ำเขาอยู่
ที่หาเขาแห่อันนี้แห่ไปวัด ป้าไปไหม หนูจะไปทั้งสองอ่ะวันอะไรนะ
งานหลายจักสิได้ไปบ่ล่ะ อันนี้ก็จะไปปลูกกินนั่นมันจะซื้อดอกนี่พี่น้องปลูกกินใบมันอุ้ยโอ้ยฮัก ปลูกกินใบมันซื้อดอกมันเป็นนั่นหอมแขกตัว เป็นหอมแขก เนื้อที่บ่หลายเยอะบนเลยบ่ปลูกหอมบัว ปลูกหอมแขกก็จะกินใบจากนั้นนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวไป
แล้ว
แล้วแล้วจังได๋คือบ่งาม
เอ้ามันเห็นซ้ำนี่ไหมอันนี้เป็นนั่นตัวอย่าง
ก็เฮ็ดใหม่หว่า
บอกมันแข็งแล้วไหม
เอาออกติล่ะ
ไม่
ออกได้อยู่
บอซ้ำนี่แหละงามแล้ว
เอามันบ่คือกันเนาะเป็นบ้าบ่
บ้าบ้าดอก
เอาออกเอาออกมันบ่คือกัน เอาอันนั้นแต่นั่นน่ะเห็นบ่แนวเซาะอ่ะ โอ้ยตายหายอดอันนี้หักซ้ำอันนั้นแนวซอมันอยู่หั่นน่ะเห็นบ่
มามันอย่างนี้ไหม
เนี่ยเราไปจับมันแห้งเนาะขอบมันบ่ทันได้กล้ามแหมหึก็คูตัว ไปป้า ไปป้า นั่นก่อนพี่น้องบัดนี้ ไปป้าผักก่อน พี่น้องป้องไป บนเขาสวนแล้ว อันนี้เป็นผักกาดกระจ้อน เบี้ยผักกาดกระจ้อนพี่น้อง นี่ผลหวานลงในทอนี่แหละ3 คืน 3 คืนเกิดเลย อันนี้เป็นผักกาดขาวปี พี่น้องผักกาดขาวปีก็เกิดดีดี อันนี้เป็นสลัด พี่น้องสลัดก็เกิดดีสลัดขาว เดี๋ยวยายบลไปเอาอัน นั่นมาใส่ให้มันก่อน ขี้ดินมาปลูกก่อนพี่น้อง อ๋ออันนี้ขุดมาแล้วผัดบ่ปลูกปลูกบ่เบิดตัวนี้ ปลูกไว้ก่อน หอมปีพี่น้อง หอมปีหรือว่าผักเขียวเลื่อย ขุดออกจากนี่ละ พรวนดินให้มัน นี่ก็เอาสะแหน่มา สะระแหน่มาปลูกไว้ อันนี้เป็นหยังนี่ โอ้ยเหียบอีหยัง อันนี้ยายบลปลูกหอม ปลูกแล้วพี่น้อง ข้างๆกับบ้านผักซีจีนบ่รู้สิเกิดบ่สิมุมของตลาดบ่บุก เด้ยายบลปลูกแล้ว ปุ๋ยขี้งัว เดี๋ยวเอามาใส่ก่อนพี่น้อง